สำนักงานขนส่งทางบกจังหวัดพะเยาเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่ต้องการจะมาขอยื่นรับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ เพราะเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2557 กรมขนส่งทางบกก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรจากเดิมทั้งการอบรมและข้อสอบ จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนพบว่าสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุทางถนนก็ยังคงเกิดจากการขาดวินัยและสำนึกที่ดีในการขับขี่รถ โดยประเทศไทยจัดได้ว่าเป็นอันดับ2ของโลกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งที่สุด โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มขึ้น ก็คือข้อสอบการเขียนจากเดิม 30 ข้อ เปลี่ยนเป็น 50 ข้อ อีกทั้งยังต้องทำให้ได้ 90% จึงจะผ่านการทดสอบการเขียน จากเดิมเพียงแค่ 75% เพื่อยกระดับมาตรฐานความรู้ความเข้าใจของผู้รับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประชาชนรีบมาขอทดสอบรับใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ เพราะจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2557 เป็นต้นไป
ส่วนมีส่วน เพราะว่าถ้า อะไรคนมาสอบน้ำหนักเดียวเนี่ยก็เขาต้องหู้มันก็หู้จะมีการเปลี่ยนก็ ถึงมาป้ากันมาสอบหนักกว่าเดิมคิดว่า ถ้าทำข้อสอบยากขึ้นมันก็ คนก็ได้ใบขับขี่น้อยลงมันก็
มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำได้เลยนะ
ถ้าลุงคิดว่าข้อสอบมันจะยากขึ้นก่อน
มันก็แบบเดิมนะครับข้อสอบเนี่ย มันก็มาแนวเดิมที่ทางขนส่งมันส่งมาที่ข้างก่อนอ่ะ
แต่ส่วนตัวลุงแล้วบ่มีปัญหาหยังครับเนาะ
แต่การขับขี่รถนี่พอได้อยู่การสอบข้อเขียนนี่ ก็น่าจะผ่านอยู่
แล้ว
เพราะว่ามันมีการอบรมอยู่มันก็
ครับแล้วลุงคิดว่า ส่งผลดีต่อประชาชนไหมครับที่เปลี่ยนจาก 30 ข้อเป็น 50 ข้อเนี่ย
แต่โอน่าจะเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาได้หนักกว่านี้มันก็
อ๋อครับ
เพราะการมัน30ข้อนี่มันน้อยนะ มันต้องให้หนักๆเจ้าบ้านที่เขามาทำใบขับขี่นี่มันจะได้ หูในหลักการของที่ว่าการทำใบขับขี่นี่ต้องมีอย่างหลายๆอย่างเนาะ
ครับ ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกจะได้นำข้อสอบที่ใช้หมุนเวียนในการทำทดสอบข้อเขียนจำนวนทั้งหมด 1,000 ข้อ ออกเผยแพร่ทางเว็บไซต์ DIT เพื่อให้ประชาชนทดสอบการทำข้อสอบด้วยตนเอง เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2557
คือ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะเขาก็เป็นที่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ได้ใบอนุญาตโดยแบบง่าย นะครับ แต่ปัจจุบันหลังจากกรมการขนส่งเป็นมีนโยบายในเรื่องของการเข้มงวดในการมีการอบรมมีการฝึกฝนมีการอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีการ คนก็สนใจนักขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณบ่มีความสามารถหรือไม่ได้อบรมจริงๆคุณก็บ่ผ่าน แต่ปัจจุบันเมื่อมีการเพิ่มมีความเข้มข้นในรายละเอียดของเนื้อหารายละเอียดของไอ้ ข้อระเบียบมากขึ้นนะครับ คนก็ต้องสนใจนักขึ้น น่าจะดีขึ้นครับ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยว แล้วก็เกี่ยวอีกอย่างยิ่งก็คือเรื่องจิตสำนึกด้วยนะ นี่ก็เกี่ยวเหมือนกัน เพื่อว่าจะคือที่นโยบายตรงด้านนี้นะเขาอยากจะให้ คนที่มาสอบใบอนุญาตใหม่ตรงนี้นะคะ ได้รู้กฎจราจรเพิ่มมากขึ้น
การพัฒนาหลักสูตรการอบรมของกรมขนส่งทางบกจะมีผลทำให้อุบัติเหตุลดลงหรือไม่ เราก็ต้องติดตามกันต่อไป หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะเกิดจากตัวเราเองที่ยังขาดจิตใต้สำนึกในการใช้รถใช้ถนน หรือความประมาท เชื่อว่าหากทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจร อุบัติเหตุจะลดลงอย่างแน่นอน